เรียบร้อย รถนิสสันคันสีเหลือง เดี๋ยวเราไปดูค่าการทำงานและความเย็น ความเย็นภายในรถได้อยู่ที่ 4.6 เปลี่ยนเทอร์โมใหม่ให้หนึ่งตัว ตัวนี้จะเป็นตัวเก่าของลูกค้า ตัวใหม่ใส่เข้าไปเรียบร้อย เสียงการทำงานของคอมแอร์เงียบ ตัวคอมแอร์ลูกใหม่ทำงานตัดต่อเป็นปกติ เรียบร้อย รถนิสสันสีเหลือง ความเย็นภายในรถได้อยู่ที่ 7.3 7.1 คอมแอร์ตัดต่อปกติ
ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าให้เรียบร้อย ก่อนส่งงานนะครับ
ปิดแอร์ครับ เปิดแอร์ ปิดแอร์ครับ ระบบไฟทำงานปกตินะครับ คอมตัด พัดลมตัด เปิดแอร์
ที่อุณหภูมิ
อันนี้อุณหภูมิภายนอกตอนนี้เอาก็คืออุณหภูมิที่เรายืนคุยเนี่ย
ใช่ 35
35ในรถ34คือมันไม่มีความเย็น
ใช่
นะแรงดันมันตกละถ้าจะให้ทำเราก็ต้องเติมน้ำยา test พอเติมน้ำยา test เราจะเห็นประสิทธิภาพคอมแอร์ ว่าคอมลูกนี้ถ้ามีน้ำยาละ
มันจะเย็นเท่าไหร่
ทำความเย็นได้เท่าไหร่ ถ้าทำความเย็นได้เป็นที่พอใจ ก็
อาจจะรั่ว
ต้องหาจุดรั่วโดยการรื้อ เช็ครั่ว นะครับหรือเช็ครั่ว เติมสัก2 ขีด ตอนนี้มันได้34ใช่ไหมในรถเนี่ยตอนนี้34เราดูว่ามันจะลดลงมาเท่าไหร่ นะลดลงมาเท่าไหร่ หลังเติมน้ำยาเข้าไป3 ขีด ความเย็นลงมา21ลองชาร์จเพิ่มอีกสัก1 ขีดนะครับเพราะว่า3 ขีดลงมา ได้20เร่งเครื่องหน่อยครับ ด้านความร้อนก็ขึ้นสูงเลยนะ เนี่ยถ้ารถเวลารถวิ่งคอมปั่นน้ำยาออกมาเยอะ การระบายความร้อน ถ้าได้ลมปะทะช่วยก็หักล้างกันไปนะ หักล้างกันไป เร่งก็ลงมา15 14 เดินเบาครับ อันนี้ถ้าเร่งนะเร่งก็12ความร้อนรวมๆ300อันนี้ขนาดเปิดฝากระโปรง และจอดในร่มนะ จอดในร่มก็คือในห้องโดยสารยังไม่โดนแดดยังไม่ร้อนนะ ถ้าตัวถังร้อนกระจกร้อน ปิดฝากระโปรงก็ค่าต้องเปลี่ยนกว่านี้ละ นะ ขึ้นมาละจาก12ขึ้นมา13ละ13.6 14เห็นไหมถ้าเดินเบาละ แอร์จะไม่เย็นละแอร์ไม่เย็นละ ปิดแอร์ครับ คอมดังนะเห็นไหมคอมดังเปิดแอร์ ชุดอะไหล่แอร์ของรถนิสสัน คันสีเหลืองนะครับ เจอปัญหาคือ แอร์ไม่เย็น พอเติมน้ำยา test ปุ๊บก็เจอปัญหาเดินเบาไม่เย็นอีก นะฮะเดินเบาไม่เย็นอีก ประเด็นแรกก็คือน้ำยาในระบบ รั่ว นะฮะ ไม่รู้ว่ารั่วไปไหนนะไม่รู้ว่ารั่วไปไหนแต่พอเติมน้ำยา test ปุ๊บ แอร์เย็นได้ประมาณ 16-17 องศา นะครับ คอมก็เปลี่ยนเป็นคอมบิวมานะครับ แล้วก็ ตู้รู้สึกว่าน่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะ ก็ดูใหม่ๆอยู่แต่ก็ฝุ่นมีฝุ่นเกาะแล้วนะครับ ก็มีร่องรอยการรั่วซึมอยู่นะฮะเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับ ก็มีร่องรอยการรั่วซึม นะครับ ในส่วนของคอมแอร์ก็เป็นคอมบิว นะฮะ ก็มีเปื้อนๆน้ำมันเลอะๆซึมๆของเขาตามเรื่องตามราวนะฮะ แล้วก็เดินเบาไม่เย็นด้วยนะคือ กำลังไม่ถือว่าโอเคอะ เดินเบาได้ 16-17 เร่งเครื่องได้ 12 พอปล่อยเดินเบาก็ไม่เย็นอีกละนะฮะไม่เย็นอีกละ นะครับ สายก็เปลี่ยนเป็นสาย R13CA มาแล้วนะครับ มีการย้ำทำข้อต่อ นะครับ เส้นนี้เป็นสายออกจากคอมแอร์กลับเข้าขอโทษนะออกจากตู้แอร์กลับเข้าคอมเส้นนี้ นะฮะแล้วก็เส้นนี้ก็เป็นสายออกจากคอมเข้าแผงแอร์ นะครับ แป๊บก็ทำหัวเติมน้ำยาเป็นด้าน แบบ R13CA ให้เรียบร้อยนะฮะให้เรียบร้อย ก็คือคันนี้ทำระบบให้เป็น R13CA นะครับ มาดูแผงคอนเดนเซอร์นะแผงคอนเดนเซอร์ เดี๋ยวจะได้เช็ครั่วนะฮะแผงคอนเดนเซอร์เช็ครั่วแล้วเดี๋ยวจะล้างระบบ เอาน้ำมันคอมที่อยู่ในระบบออกนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคอม ยังไงคันนี้มาต้องเดินเบาให้เย็นนะฮะนะส่งงานแล้วเดินเบาต้องเย็น รับประกันกรณีรั่วซึมตามโอลิงตามข้อต่อต่างๆอีก1 ปีนะครับ จะได้ล้างระบบครับ สำคัญสาระสำคัญหลักๆก็คือ 1 ล้างระบบเคลียร์น้ำมันคอมเดี๋ยวจะใช้น้ำมันคอมคุณภาพดีนะฮะแล้วก็ เช็ครั่วอุปกรณ์ต่างๆให้เรียบร้อยครับ ภายในตู้แอร์นะฮะก็จะมีเศษอะไรไม่รู้นะเยอะแยะเลยนะ นี่ช่างนะ เดี๋ยวในรถเดี๋ยวจะดูดฝุ่นให้นะเห็นช่างบอกว่าข้างในมันเลอะๆเดี๋ยวจะดูดฝุ่นเศษอะไรพวกนี้ให้นะเพราะมันร่วงอยู่ในรถด้วย ก็ตามนั้นครับ แผงแอร์กับตู้แอร์นะครับเดี๋ยวจะเข้าสู่ขั้นตอนการ ล้างระบบ นะ ถอดล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะฮะนี่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนฟองน้ำให้นะเพราะฟองน้ำไม่ดีละ ฟองน้ำไม่มีแล้วนะ อันนี้ก็เป็น แผ่นนี้ก็เป็นแผ่นปิดอากาศภายนอกผุแล้วนะผุรั่วแล้ว เดี๋ยวจะได้ ปิดลิ้นอะไรให้ดีๆนะฮะ กันอากาศภายนอกเข้ามาในรถนะครับเพราะว่าลิ้นมันผุแล้ว ผุหมดละ อันนี้มีกลิ่นควันภายนอกเข้านะ ถ้าเราไม่ปิดดีๆนะฮะ อันนี้ฟองน้ำตัวเนี้ยฟองน้ำมันจะเป็นสภาพดีๆแบบเนี้ยนะอันนี้ฟองน้ำดี นะครับแต่ตรงข้างบนเนี้ยมันไม่มี นะมันไม่มี เทียบกันดู นะเทียบกัน มันต้องมีฟองน้ำแบบนี้เห็นไหมตรงนี้มันมีแต่กาวแต่ไม่มีฟองน้ำหรอกนะมีแต่กาวเห็นไหม มีแต่กาว ฟองน้ำมันไม่มีเดี๋ยวจะได้ ติดฟองน้ำให้ใหม่นะครับ ใบพัดต่างๆก็ถอดออกมาล้างให้เรียบร้อยทุกอย่างละ เดี๋ยวตากแดดนะฮะตากแดดก่อน ตากแดดฆ่าเชื้อก่อน มีเวลาทำให้ดีๆครับนะครับ
เช็ครั่ว ตู้แอร์ คอมแอร์ แผงแอร์ นิสสัน ไม่รั่วนะคะ คอมแอร์ที่จะใส่ให้รถนิสสันนะคะ คอมเก่ากับคอมใหม่นะคะ นะ
เรียบร้อยรถนิสสันคันสีเหลือง เดี๋ยวเราไปดูค่าการทำงานและความเย็น ความเย็นภายในรถได้อยู่ที่ 4.6 เซตอะไหล่เก่าของรถนิสสันคันสีเหลือง หลักๆก็จะเป็นตัวคอมแอร์ มีตัวไดเออร์ Expansion Valve ตัวเทอร์โม คันนี้ล้างระบบให้ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกยางโอลิงตามข้อต่อต่างๆ เปลี่ยนหัวสอนให้ น้ำยาล้างระบบ ที่ใช้ล้างภายในระบบ แอร์ <laughs>